สวัสดีค่ะ คิดยกกำลังสองในวันศุกร์วันนี้ เช่นเคยนะคะ พบกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชจากสถาบันวิจัย TDRI ค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีการประกาศรางวัลที่เป็นที่จับตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือรางวัลโนเบลในสาขาเศรษฐศาสตร์ ปีนี้มีเรื่องที่น่าสนใจนั่นก็คือนักเศรษฐศาสตร์ที่มีแนวคิดต่างกันสุดขั้วมาได้รางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ในปีเดียวกัน ดังนั้นในวันนี้ค่ะ เราจะพูดคุยกับดรสมเกียรตินะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้รับในปีเดียวกัน แล้วแนวคิดที่ว่านั้นต่างกันมากน้อยแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะดรสมเกียรติค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่ว่านักเศรษฐศาสตร์สำนักน้ำจืดและน้ำเค็มได้รับรางวัลโนเบลปีเดียวกัน ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
ครับวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับคณะกรรมการมอบรางวัลโนเบลได้ตัดสินให้นักเศรษฐศาสตร์3คนนะครับได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ในปีนี้แต่ที่น่าสนใจก็คือ2ใน3เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่เรียกกันว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ในสำนักคิดน้ำจืดและอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นสำนักคิดน้ำเค็มเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับและจะมีผลต่อพวกเราอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับคงต้องขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงเอาเรื่องแนวความคิดของ นักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบลมาอธิบายกันเพราะว่ามีคำกล่าวนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือคำกล่าวของจอห์นเมนาร์ดเคนนะครับนักเศรษฐศาสตร์ผู้เสียชีวิตไปแล้วแต่ความคิดของท่านยังคงสถิตอยู่นะครับ
ค่ะ
เคนส์ได้กล่าวไว้ว่าความคิดของนักคิดนะครับมีความสำคัญ มากกว่าที่พวกเราเข้าใจทั่วไปไม่ใช่ว่านักคิดมีชีวิตอยู่ตายไปแล้วก็จบกันนะครับอันที่จริงแล้วโลกของเราที่หมุนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าหมุนด้วยพลังความคิดของนักคิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนทั่วไปที่ไปคิดว่าตัวเราเองนั้นเป็นอิสระสามารถคิดได้เองไม่ได้อยู่ในอิทธิพลของใครนะครับแท้ที่จริงแล้วไปหาดูลึกๆครับก็จะตกอยู่ภายใต้แนวความคิดของนักเศรษฐศาสตร์ที่หมดสภาพไปแล้วสำหรับปีนี้นะครับนักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์มี3ท่านนะครับ 2ใน3ท่านก็คือนักเศรษฐศาสตร์สังกัดมหาวิทยาลัยชิคาโกนะครับมีศาสตราจารย์ยูจีนฟาร์มาและก็ศาสตราจารย์ลาสปีเตอร์ฮันเซนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองท่านนี้นะครับมาจากมหาวิทยาลัยชิคาโกซึ่งถือว่าเป็นตักกศิลาของเศรษฐศาสตร์ในกระแสคลาสสิกนะครับซึ่งถือว่ากลไกตลาดนั้นทำงานได้อย่างดีรัฐจึงไม่ควรเข้ามาแทรกแซงกลไกตลาดนะครับที่เรียกสำนักคิดนี้ว่าเป็นสำนักคิดน้ำจืดนะครับก็เพราะว่ามหาวิทยาลัยชิคาโกและมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ๆกันเช่นมหาวิทยาลัยมินนิโซตานะครับตั้งอยู่ใกล้กับทะเลสาบ5แห่งใหญ่ของสหรัฐ
ค่ะ
จึงถูกเรียกว่าเป็นสำนักคิดน้ำจืดนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับในปีนี้มีอีกท่านหนึ่งได้รับรางวัลก็คือศาสตราจารย์โรเบิร์ตชิลเลอร์นะครับซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเยลนะครับซึ่งมหาวิทยาลัยเยลนั้นอยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของสหรัฐนะครับ เหมือนกับมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายมหาวิทยาลัย
ค่ะ
จึงถูกเรียกว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์กระแสน้ำเค็มนะครับ
ค่ะตรงนี้ก็เป็น
ซึ่งแนวคิดน้ำเค็มนั้น
ค่ะ
คือนักเศรษฐศาสตร์ในสายของตระกูลศาสตราจารย์เคนส์นะครับก็คือรัฐควรเข้าไปแทรกแซงกลไกตลาดเพราะว่ากลไกตลาดนั้นมักจะทำงานล้มเหลวนะครับ
ค่ะ
สองความคิดนี้จึงแตกต่างกันจุดที่ร่วมกันและทำให้นักเศรษฐศาสตร์ทั้ง3ท่านได้รับรางวัลคืออะไรนะครับภาพนี้นะครับเป็นภาพที่อธิบายนะครับโดยคณะกรรมการรางวัลโนเบลบอกไว้ว่าถ้านี่คือตลาดหุ้นนะครับราคาหุ้นที่เคลื่อนไปเคลื่อนมานะครับ
ค่ะ
เราจะไม่สามารถพยากรณ์ราคาหุ้นในระยะสั้นได้เช่นเราเห็นราคาวันนี้แล้วพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือหุ้นจะลงนะครับพยากรณ์ไม่ได้เหมือนกับคนนี้นะครับพยายามไปดูว่าหุ้นกำลังพุ่งขึ้นพรุ่งนี้อาจจะไปตรงนี้ผลก็ปรากฏว่าพรุ่งนี้หุ้นอาจจะตกลงก็ได้
หุ้นตกลงค่ะ
เพราะฉะนั้นพยากรณ์หุ้นในระยะสั้นไม่ได้นะครับแต่ถ้าจะพยากรณ์ในระยะยาวนะครับว่าหุ้นมีแนวโน้มกำลังขึ้นแปลว่าในระยะไกลๆหุ้นตัวนี้มีปัจจัยดี
ค่ะ
ตามเส้นทางตัวนี้นะครับคนนี้ก็จะพยากรณ์ได้งานแบบนี้แหละครับมีประโยชน์มากนะครับที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมการลงทุนที่เรียกว่าอุตสาหกรรม Index Fund นะครับเกิดขึ้นมาอย่างที่เราถ้าจะไปลงทุนในตลาดหุ้นเมืองไทยเราก็ไปซื้อ SET หรือว่า Set Index นะครับซึ่งเชื่อกันว่าจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าไปซื้อหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวกันอันนี้ก็เห็นว่าผลงานปีนี้นะครับช่วยทำให้เกิดผลในทางปฏิบัติด้วยนอกจากแนวความคิดซึ่งซ่อนอยู่ในทางทฤษฎีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือทำให้เกิดแนวคิดในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงด้านการลงทุนขึ้นมาด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่านักคิดทั้งสองค่ายนี้ต่างกันยังไงนะครับศาสตราจารย์ยูจีนฟาร์มานะครับเสนอบอกไว้ว่าถ้าเรารู้ราคาหุ้นในอดีตคือรู้ราคาหุ้นเช่น วันนี้นะครับมาถึงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยเราพยากรณ์ไม่ได้ว่าหุ้นจะเป็นยังไง
ค่ะ
และต่อให้เรารู้ข้อมูลสาธารณะนะครับเช่นเรารู้ว่าบริษัทไปแจ้งกับตลาดว่าจะมีการลงทุนทำธุรกิจแบบนั้นแบบนี้ข้อมูลแบบนี้ก็ไม่ช่วยพยากรณ์ราคาหุ้นให้ถูกได้นะครับและแม้กระทั่ง บางกรณีนะครับไปรู้ข้อมูลวงในนะครับข้อมูลที่บริษัทยังไม่แจ้งต่อตลาดเลย ก็ไม่ช่วยพยากรณ์ราคาของหุ้นนะครับเหตุผลที่มีความเชื่อเช่นนี้เกิดขึ้นมาก็เพราะว่าแนวคิดนี้นะครับเชื่อว่านักลงทุนมีเหตุมีผลนะครับตลาดหุ้นมีประสิทธิภาพสูงมากไม่สามารถที่นักลงทุนจะไปเอาชนะตลาดได้ใครคิดว่าจะเล่นหุ้นแล้วได้ชนะทุกวันทุกวันนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ราคาหุ้นในตลาดจะเหมาะสมอยู่ตลอดเวลานะครับไม่มีการเกิดปรากฏการณ์ฟองสบู่คือไม่ใช่ว่าหุ้นราคาสูงเกินไปหุ้นราคาเท่าไหร่ นั่นแหละครับคือราคาที่เหมาะสมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงไม่ควรเข้าไปแทรกแซงตลาดหุ้น
ค่ะ
และแนวความคิดนี้ถูกต่อยอดไปก็คือไม่ควรแทรกแซงตลาดใดๆเลยนะครับ
ค่ะแสดงว่าแนวคิดนี้นี่ค่อนข้างจะเห็นว่าการปั่นหุ้นจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าก็ตรงข้ามกับอีกแนวคิดของอีกท่านหนึ่งนะคะ
ใช่ครับศาสตราจารย์ชิลเลอร์เชื่อตรงกันข้ามนะครับเชื่อว่าราคาหุ้นนั้นมันผันผวนเกินกว่าที่จะอธิบายได้นะครับว่ามันเป็นราคาที่ถูกต้องนะครับเชื่อได้ว่าตลาดมีประสิทธิภาพนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ
ค่ะ
นักลงทุนไม่ได้มีเหตุไม่มีผลนักลงทุนใช้สัญชาตญาณสัตว์ในการลงทุนซึ่งอันนี้คนในวงการตลาดหุ้นคงคุ้นเคยกันเราพูดถึงตลาดกระทิงนะครับตลาดหมีนะครับเราพูดถึงการลงทุนแบบแมลงเม่าอันนี้พูดถึงสัตว์ทั้งนั้นพูดถึงสัญชาตญาณของคนในการตัดสินใจเสี่ยง
ค่ะ
เราไม่สามารถพยากรณ์ราคาหุ้นในระยะสั้นได้เลยพยากรณ์ได้เฉพาะระยะไกลๆเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
สองความคิดนี้ก็ดูเหมือนมีส่วนเหมือนกันแล้วก็ส่วนขัดกันนะครับข้อสรุปนะครับที่ศึกษากันมานะครับด้วยข้อมูลจริงๆก็จะพบว่าเราไม่สามารถพยากรณ์ราคาหุ้นในระยะสั้นได้เหมือนกับที่ศาสตราจารย์ฟาร์มาพูดไว้อันนี้เป็นความจริงยืนยันแล้วหลายหลายต่อหลายครั้งนะครับ
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันศาสตราจารย์ ชิลเลอร์ก็พูดไว้ถูกนะครับที่เราสามารถพยากรณ์หุ้นและพันธบัตรในระยะยาวๆได้ แต่ที่แน่นอนครับประเด็นที่ถกเถียงกันมากที่สุดก็คือตลาดหุ้นกำหนดราคาหุ้นอย่างเหมาะสมหรือไม่นั้นก็จะพบว่าไม่ได้เป็นความจริงเลยนะครับไม่เหมาะสมเลยในหลายกรณียกตัวอย่างเช่นการพังทลายของฟองสบู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเกิดเป็นวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนั้นหลายต่อหลายครั้งมีที่มามาจากตลาดหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไม่ใช่ตลาดที่สมบูรณ์ข้อสรุปนะครับถ้าเราจะได้จากงานของนักเศรษฐศาสตร์ในตระกูลทั้งสองตระกูลที่แตกต่างกันนี้ก็คือตลาดนะครับมีประสิทธิภาพมากพอสมควรแต่ก็ไม่ใช่มีประสิทธิภาพไปซะทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ตลาดจึงเป็นเพียงเครื่องมือเดียวนะครับในระบบเศรษฐกิจไม่ใช่เป็นเป้าหมายทางเศรษฐกิจที่ไม่สามารถละเมิดได้เลยนะครับ รัฐจะต้องมีการกำกับดูแลตลาดบ้างนะครับที่สำคัญก็คือตลาดการเงินนั้นเวลาพังพินาศเกิดขึ้นมามันก็เกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจเช่นตลาดการเงินในสหรัฐนะครับทำให้ ไปเชื่อว่าราคาบ้านนะครับที่เพิ่มขึ้นสูงในช่วงที่ผ่านมานั้นเหมาะสมอยู่แล้วแต่ไม่นานหลังจากนั้นก็พบว่าเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินแล้วระบาดมาลามมาจนถึงแม้กระทั่งปัจจุบันเพราะฉะนั้นรัฐควรจะต้องควบคุมกำกับตลาดการเงินอย่างเหมาะสมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งท้ายที่สุดแล้วเมื่อตลาดทำนายไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นช่องว่างให้นักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่ๆได้เสนอแนวคิดกันต่อไปนะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ ครับสวัสดีครับ
และช่วงนี้กลับไปพบกับคุณก่อเขตค่ะ